มันอร่อยอยู่นะมัน
ค่อยท้องผูกมาไง
นี่ ตำซั่ว อันนี้เหรอที่เอามา
มาใส่
อยู่นี่เหรอ
หน้าที่หนึ่งนี่
กินโคตรที่รอเมื่อคืนนี้
ป้าซื้อปูมาก็เลยกระเบื้องก็เลยเอาอย่างเดียวเลยลืมนึก
อันนี้ข้าวเที่ยงเหรอ
อืม
เขาเที่ยงไหมอ่ะ
เพราะว่ากินข้าวเช้าที่กกอก
เออใช่ใช่
อืม
ไม่น่าจะหิวข้าว ลืมกินข้าวเที่ยง
ใช่ ข้าวเที่ยงนี่จะเขาเรียกจะห้าโมงแล้วเนี่ย
ข้าวเช้า ที่กกอกปิ้งไก่
เลยกินข้าวเที่ยง
ซื้อไอ้นี่มาฝาก
ไอ้นั่นน่ะ
ซื้อไอ้นี่มาฝากแม่แต่ไม่
โอ้เอสเอ็นซื้ออะไรมาฝากอีแม่
ไหนไหนไหน อะไรมาฝากแม่ แม่กิน
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หรือเปล่า
แผน มันกล่าวว่าซื้อมาสองอัน แม่คงไม่กินหรอกแต่ทำท่ามาซื้อฝากแม่
เออ
แล้วแม่มันก็บอกว่ากินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่า
โรตีอะไร
ขนมโตเกียว
เออตัว
ขนมโตเกียว
เปรี้ยวมันไปไหนอ่ะ
ฮะ
มันไปไหน
ไปต่างประเทศ หรือเปล่า
ไม่เปรี้ยว
โอ้ย
มันตัดคลิปอยู่ เมื่อกี้ค่อยเรียกมันอยู่มันเหอกับค่อยอยู่
ข้าวส้มมาทำไมก็อัว
โป๊ะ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 
แซ่บ
เสด็จพี่ มากินข้าว เอาเกาเหลามาอุ่น
อืมข้าวเหลา
มาเติมพลังก่อนนะ ป้าบอกไม่ได้กินข้าวเที่ยงลืมข้าวเที่ยง
ว่าไม่หิวข้าวหิวข้าวลืมไปว่ายังกินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงตอนตอนนี้สี่
อืม
ลืม
โมงแรง
พอดีเลย
เย็นเที่ยง
ข้าวเที่ยง
จะไม่กินข้าวเย็น
มื้อเดียว
หมอให้ลด
อืม
อืม
ความอ้วน
ข้าวเที่ยงสี่โมงแรง
การต้องเพิ่มน้ำหนักถ้าลดความอ้วนกับยาเท่าแล้ว
แม่จ๋าข้าวมันไก่จะบูดได้สตากแดดจะเอาไว้ให้ลูกเจ้าบอก
ไปมาแล้วกันคุยกันแค่นี้
หรือไว้ให้แมว
อืม
จะไปวันนครแล้วนะ
เอาไปเลยแก้ว
ไม่ต้องใส่อะไรมากหรอกเกลือชูรสพอ
เกลือชูรสก็แซ่บแล้ว
อืม
ต้องใส่หลายอย่าง
เพิ่มหมกไข่ต่อ
อ่ะมาแล้ว
มาแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ไปเซเว่นก็ขี่เล่นแค่นั้นแหละ
เครื่องตัดหญ้าลงก่อน
เอาไปเซเว่น
ถ้าไปเซเว่นก็จะไปขับเฉยๆ
ไปขับรถ
เดี๋ยวให้ยายไปด้วยยายจะได้ดูทางให้
ไปแล้ว
ยาแอนนะไม่ต้อง <laughs> ยาแอนไปด้วย
ให้พี่เอี้ยงไปด้วยนะ
ได้หมดใครใครจะไปก็
ยายได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แล้วค่อยๆไปได้
ไปก็ไปไปได้หมดเลยซ้อนหลังกันเลย
อืม
โอ้โหย่าบอกไปกันหมดเลย
มันจะไปก็ไป
อืม
ไปได้นะ แต่ไม่ได้อันนี้
อ๋อเซตตำบะหุ่งนี่ได้มาเซตตำ
มันก็ไม่จ่ายแล้วกระบะหรอก ซ้อนหลังเลยขับน้องขับเองก็
มน มากินไข่ต่อ
กินข้าวไหม ไปชิมดูสิ
นี่เลย
นี่
กินเลย
กินไม่เป็น
กินเป็นไหมไข่ต่อเนี่ย
อยากขับรถอยู่
เอาเลย
ไข่ต่อเคยกิน
กำลังหาวกำลังหาว
เคยอยู่นะอันอันนั้นตั้งแต่ตั้งแต่มากิน
เคยเคยกินอยู่ได้เนาะ บ่
ตอนอันเก่าๆแล้วเขาใหญ่พาไปเอา
พ่อใหญ่พาไปเอา มากินเบิ่งดูตอนใหญ่มันเป็นอะไรเอามาลองมึงเนาะ
ไปไปชิม ไปชิมดูสิมันจะเหมือนตอนเด็กไหม
ไปชิมเบิ่งมาเหมือนตอนเด็กอยู่บ่ตอนพ่อใหญ่เขากินอยู่บ่
ใช่
เอาเอาเอาไข่เตอร์ให้น้องกินมั้งดูเออ
เลือกใครต่อ
น้องบอกว่าโอ้
จะคำจะคำ
อืม
เติมพลังก่อนจำเลยโอ้ย
อืม อ่า แล้วก็หันมาหาป้าด้วยมันนี่
ต้องกินอีก
สั่งได้เห็นเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นึกไง
น่าหยุดไม่ได้กินอีกแล้ว
อยู่ด้วยนะ
ยังไง
อร่อยไหมมนแซ่บอยู่ว่ะ
เออ
ยกโป้ยกโป้
ยกโป๊ะ
อ้า
เออ
สั่งได้
สั่งได้
เอาตังค์ไปเซเว่นบ่
อ้าวลืมเลย
เออ
มันจะมีแบงค์ย่อยเลยเหรอแม่
สำคัญไหมอะไรเอามาเลย
นี่ไง
เออตอนจริง
โอ้ my god
พอเปล่าเนี่ย
ไอ้หมิวไปด้วยอยู่บ่
ไป
แล้วแต่หมิวตอนนั้นตอนนั้น
จัก
ไป
อ่า
ขี่จะบอกทางบอกกันด้วยนะ
นะ
แล้วพี่แอนไปพี่แอนพาไป
ไป
ไปดาอุ่นไหมคือไม่อุ่น
ยังร้อนอยู่
ฮะ
ไปดิ
ยังร้อนแดดอยู่
ไปเป็นเพื่อน
ยังร้อนแดดก็กินเลย
ไปไป อย่าให้ไปสองคนนะ
ถ้าจะไม่พอก็ย่าชี้ลูกเด้อ
ไปไป จ้าจ้า
ย่าเอาตาตาตังไปด้วย
ไปนั่นนะเราปูเสือนั่งไว้
บ่บ่บ่เดี๋ยวเอาเงินไปปลาก่อน
อ่า
ไม่รู้มันไปไหนหรอไม่รู้ไป
เอาเงินช่างนะบ่
ไหน
ไปไปนั่งเล่นเลย
ช่างเสร็จแล้วบ่
เออแล้วแล้วขอนั้นแล้วขอโลดจะเจ้ามา
ไปย่าไป เราไปกินน้ำเต้าหู้กันดีกว่า ไปสั่งน้ำเต้าหู้ อืมวันนี้เราจะกินน้ำเต้าหู้แทนข้าวนะ
เอาปลาโกตัวเล็กหรือตัวนมคะ
พี่แอนก็ถาม
ปลาโกตัวเล็กหรือตัวนมคะ
เอาเอาตัวเล็กค่ะ เอ้า มันคือบ่ไปเนาะพี่มันบ่ไป
มันไม่ติดเหรอคะ
เอาสองถุงใส่เครื่องถุงนึงไม่ใส่เครื่องถุงนึงหวานทั้งคู่
เป็นพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะ
เลขยังค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
จ้ะ
ห้าหกสี่ห้า ใส่เครื่องหนึ่งไม่ใส่เครื่องหนึ่ง
จ้า
หวานปกติ
จ้า
คุณทิติกร
ค่ะ
จ้ะเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
มาแล้วนู่นอืมเร็วจังเลย
หืม
ใจเย็นนะมน
แป๊บหนึ่งอ่าเสร็จแล้วน้องมดฮะ
ฮะ
ไว้น้ำมูลกระลาวโอ้มาสั่งเลยลูก นี่ไงมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกน้ำขิง น้ำร้อนสด
น้องมาจะเอาอะไร
เต้าหู้อะไรอร่อย
ทรงเครื่องชาเขียวชาไทยนมสดค่ะ
ไม่เอาชาไทย
ชาไทยใส่เครื่องไหมคะ
ใช่ครับ
เขาไม่เอาปลาไหม
เนี่ย
นี่จริงตอนเริ่มต้นจะค่อยเปิดเกียร์สี่ก็เกียร์
ยี่สิบ
ถ้าไม่ติดแล้วเสียงมันดัง
เสียงดัง
ถ้าพูดอะไรเขาไม่ได้ยินเขาต้องเบรกอะไรแล้วเขาถึงได้ยินนิดหน่อยนะ
บอก
บอกไม่พูดอะไรหรอก
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟัง
แค่แค่ว่าช้า
เวลาเวลาเวลาคนขับไม่ต้องฟังคนข้างหลัง ไม่ต้องฟังคนข้างหลัง
เขาแค่ระแวงว่ารถข้างหลังมาหรือยังเขาก็เลยหันไปมองเฉยๆ
อ๋ อใช่ใช่
เพราะว่ากระจกมันดูไม่ได้
เออกระจกมันมันมันต้องตั้งอย่างนี้ต้องตั้งบางที
เมื่อกี้เกือบเลี้ยวเกือบเลี้ยวแล้วเพราะไม่เห็นรถ
อืม
รถข้างหลังไม่เห็นไม่เห็นถ้าถ้ามันบอกว่าเมื่อกี้เขาไม่เห็นแต่เขาค่อยๆเลี้ยวมาเขาไม่ได้รีบขนาดนั้น
อืม
ค่อยๆเลี้ยวเข้าไป
เออ
เพราะกว่าจะเร่งเครื่องขึ้นมาได้อืมอยู่เลย
ก็ไม่ได้ถอยเกียร์ขึ้นอีก
ใช่ไป
เกียร์อยู่ที่สามสี่แน่นอนเลย
สองเกียร์สอง
บอก
เกือบปืนขึ้นมาเกียร์สองแล้วนะสตาร์ท
บอกเออ ถ้าขึ้นเขาเกียร์หนึ่ง
เอาเกียร์หนึ่งเกียร์สองธรรมดาเนาะเมื่อกี้ก็เกียร์สาม
โอเคเออเออแต่ถ้านี่นี่พื้นเรียบเกียร์สามเกียร์สี่ถ้าขึ้นเขาขึ้นขึ้นเขา ใส่เลยเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
เมื่อกี้มันมาทางเลี้ยวเมื่อกี้เปลี่ยนเกียร์สองแล้วต้องขับมาเลี้ยวมาเปลี่ยนเกียร์สอง
ค่ะสวัสดีค่ะ อืม อืมรอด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 ออกมาออกมา
ๆ สวัสดีค่ะ
สาวบอก
ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะไปเจ็บหลัง ส่งงานแล้วใช่ไหมฮะ
เอาแนวอันอันเอาซื้อสี่ร้อยห้าร้อยมา
นั่นแหละคือว่าหมดงานแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอออันที่เอาซื้อสี่ร้อยห้าร้อยมาคัดอยู่อยู่ใช่หรือไม่เรียกม่องๆเลยนี่อันยังแปลงอีกสี่ร้อยห้าร้อย
อืม
กูเฮ็ดเสร็จแล้วสิเนาะ
ต้องล็อกสองรอบ
กูมาซื้อนะ
อันนี้
บ้านแนวหกอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
ชึบ
เอาเอาก้อนไหนยาเร็วเร็วมาลองเข้าห้อง
เป็นตัวแสดง
เข้าห้องน้ำเบิ้งกันนะนั่นเอาคาให้ยาค่ะเราจะเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนเราก็จะเข้า เราก็จะเข้าห้องน้ำเข้าไปนะคะ
เออ ทำแบบค่อยกับพี่เสือเมื่อวานไง
ล็อกประตู ใช้งานได้ดี ออก
ได้ดีมากใช่ไหม
เราจะเปิดประตูออกมา
ตุ๊กแก
น้ำกำลังได้เลย
อ่า เออ
โอ้ น้ำออกแล้ว
ตัวตัวหนึ่งบ่ได้ถือสวรรค์มานำตัวหนึ่งมันหลุดเลย
น้ำไหล เออตัวตัวตัวมันรุดแมน
ลายสีสำนักมันบ่ได้สวรรค์มานำลืมเอาสวรรค์มา
เอ้าสว่านเฮา
นี่บ่
มีอยู่แต่ว่าต้องถามช่าง ต้องถามช่างผู้คน
ช่างอยู่ไหนก็ไม่รู้
เจ้าว่าเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่ามันหลุดนะ
ไอ้ลายสีสำนัก
ไอ อันเนี้ยซีดน่ะนะมันยุดต้องเอาสว่านมาเจาะ
ห้องเบิ่งเนาะ
โอ้มันหลุดอันหนึงบอก
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวเล็กๆอยู่หรือเปล่า
นี่ก็รู้
นั่นนะต้องเอาสว่านมา
สวรรค์ก็มีได้ถือมานำ
ของเด็กน้อย ของเฮา
แต่นี่มันก็ต้อง
แม่น่ะต้องเกาะอันสั่นละ
รู้ตัวตัวหนึ่งอยู่ใส่เนาะ
นี่นะคะสิทำยังไงทำยังไงมันถึงจะ
เบิดแล้วเด้
ต้องซื้อมา
ขาวนะ
ต้องซื้อมาใหม่อีก
ซื้อมาทาอีก
สีสี่ถังเบิดแล้ว
สองอันเลยบ่มันรู้สองอันนี้เลยบ่
เออมันมีสองห้องอยู่ห้อง
อ๋อต้องสว่านมา
นี่นะคะ ดูโดยรวม ก็คือ
โอ้ยฝั่งนี้มัน
เรื่องมาก กรเกินประตูประตู
ฝั่งนี้มันลบสามตัวมันก็บ่
ถามบ่จะมือเอาไม่ได้บอกมาเฮือนแน่
หือ
ทุกคนก็มีหูเจ้าว่าสว่านมันไม่ได้
คือเมื่ออยู่เพื่อนคนแล้ว
แล้วก็
ห้องอื่นมีบ่
อึ้งทึ่งห้องน้ำ
มีที่แขวนกระเป๋าน่าจะมีที่แขวนกระเป๋า
ตอนนี้ช่างต้องคิด
อืมอันนี้ก็รุด
ลองดูรูดรูดบนทุกอันเลยบ่
รุดรุดตัวนี้
มาคงจะ
อะไรอะเอ้า
ไม่เบิด
น่าจะมีที่แขวนกระเป๋า
อืม
ถ้าดูถ้าดูไปอีกแบบสิบเมตรอะมันจะมี
มันหลุดหมดเลยบ่
มันหลุดได้ไงอะเขาติดไว้อะ
ลาย
ไม่รู้แล้วมันรุด
มันลาย
แมนบอไม่ใช่ช่างทำหลุดตอนฉาบ
มันรุดมัน
ตอนก่อนบอ
ตอนสาบ
ไปไหม
เอ้ยตอนเขาทำเขาทำแน่นอยู่เด้
นะ
เริ่มเรื่อง
จะ
ได้อะไร
จะไปขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเอาเอามาสร้างสี
ไปไป
รถรถอยู่สี่ห้องเลย
ให้
ถอยไป
เออ
หลุดสี่ห้องเลย
ฝากไว้เท้าเพิ่น
ช่างอีกคนนึงที่เขามาติด
แล้วช่างมาก็ทำสำเร็จและ
ช่างอีกคนนึงที่เขามาติดท่อติดแอร์
มันไปติดมันไปติดไว้ต่ำพอดนะมันเลย
เขาติดดูแล้วมันติดทุกทุกห้องเนี่ยพวกลุงนี่แหละทำหล่นนะทำหัก
ฮัลโหลอันไหน
ต้องมาซ่อมให้เด้
อันไหน
อย่างนั้นหักเงินนะ
อันไหนเลยอะไร
ฮะโอ้
ไม่หยัง
ไปเอาสิบเก้าก็เอาเอาสิบสองเลยก็ได้
พูดเรื่องอะไรกัน สรุปว่าห้องนี้เอี่ยมอ่องอรไทยกว่าหมู่เนาะ
หืม อืม
อ้าวจะยกบ้านแล้วบ่นี่
ห้องนี้เอี่ยมกว่าเพื่อนนะคะยาอาชีพนะ
ฮะ
นี้นะคะยาย
โตเสาบอก
เนี่ยตรงคอพวกเนี้ยต้องคัดละคัดลายมือ
ต้องเอานุ่งน้ำยา
ไปแล้วเราเริ่มเมาแล้วตัวบเมาแล้ว
หัก